ต่อไปก็จะเป็นหัวข้อสำคัญซึ่ง มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยก็คือเรื่องของ การให้ท่านประธานหลักสูตรนะครับมาแนะนำมาพูดคุยกับนักศึกษา นะครับประธานหลักสูตรท่านอาจารย์ศิรินาเนี่ยท่านจะเป็นคนคอยกำกับควบคุมดูแลนะครับทั้งในเรื่องของคุณภาพการเรียนการสอนการทำวิทยานิพนธ์การทำการศึกษาค้นคว้าอิสระทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใน หลักสูตรทั้งหมดนะครับทั้งในเชิงวิชาการทั้งในเชิงการเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ซึ่งท่านอาจารย์ศิรินาเนี่ยเป็นผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งมีความเชี่ยวชาญนะครับเรามีความรู้สึกว่าเราอุ่นใจมากที่ได้ท่านอาจารย์ศิรินาเนี่ยมาช่วยเรามากำกับดูแลแล้วผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะครับ จะกล้าพูดได้อย่างเต็มความภาคภูมิใจเลยว่าหลักสูตรเราเนี่ยนะครับทั้งคุณภาพทั้งคณาจารย์ทุกอย่างเนี่ยก็ ทำให้ทุกคน ที่ผมเรียนไปแล้วว่าเบาใจนะครับมาเรียนรู้แล้วมีความสบายใจแล้วก็ได้ความรู้ด้วยเพราะฉะนั้นขอหัวข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นการบรรยายเรื่อง แนะนำหลักสูตรและการจัดกระบวนการเรียนรู้โดยรองศาสตราจารย์ดร.ศิรินา จิตต์จรัสขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณท่าน รองศาสตราจารย์ดร.สุภการผู้ช่วยอธิการบดีนะคะ แล้วก็ต้องกล่าวสวัสดีนักศึกษามหาบัณฑิตทุกท่านนะคะเป็นแคนดิเดตนะตอนนี้นะคะเพราะว่าเรามาลงเรือลำเดียวกันแล้วอย่างที่ท่านผู้ช่วยอธิการได้พูดคุยกับพวกเราในเบื้องต้นนะคะในส่วนนี้วันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะเราในส่วนของสถาบันการเรียนรู้เนี่ยนั่งกันอยู่หลายคนนะนักศึกษาแล้วก็พร้อมที่จะยินดีต้อนรับพวกเราทุกคนนะคะ แล้วก็หวังว่าเราเรียนรู้แบบผู้ใหญ่เป็น adult learning หมายถึงว่าพวกเรามีประสบการณ์สูงนะคะมีความต้องการมีความตั้งใจนะคะก็จะได้เข้ามาสู่ในส่วนของวงการเรียนรู้เมื่อเช้านี้พูดไปนิดๆหนึ่งนะคะว่าการเรียนรู้คือชีวิตชีวิตคือการเรียนรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะโควิดอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนไปอีกรอบนึงแล้วนะนักศึกษานะคะว่าตอนนี้ไม่ใช่เป็นสายพันธุ์19 อีกแล้วนะ 19 นะคะมีสายพันธุ์นู้นสายพันธุ์นี้เชื่อไหมคะว่าตอนนี้จีนกับรัสเซียกำลัง ระหว่างสปุตนิกกับไอเนี่ยมารวมกันว่าเข็มที่1อาจจะเป็นของจีนเข็มที่2อาจจะเป็นของรัสเซียเพราะว่าทั้งสองส่วนเนี่ยเป็นการบูรณาการจะทำให้วัคซีนมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะเหมือนเช่นของหลักสูตรเราเหมือนกันหลักสูตรของคนอื่นนี่เขาธรรมดาธรรมดาแยกส่วนนะแต่ของเราบูรณาการค่ะนะคะเราจะเป็นมหาบัณฑิตที่บูรณาการทั้งทางด้านเศรษฐศาสตร์สังคมศาสตร์การบ้านการเมืองสิ่งแวดล้อมเมื่อเช้าท่านอธิการบดีก็ได้คุยกันในส่วนนี้นะคะในส่วนของครูที่ได้รับมอบหมายว่าจะคุยนิดๆหน่อยๆนะเรื่องเกี่ยวกับแนะนำหลักสูตรบ้างกระบวนการเรียนรู้บ้างนะคะในแง่ของหลักสูตรเนี่ยก่อนอื่นเลยนะเราก็จะมาเป็นหลักสูตร การพัฒนาท้องถิ่นแบบบูรณาการนะคะ ในส่วนของ ปริญญาที่จะได้นะนักศึกษาเราจะได้สสจุดมจุดนะคะศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตนะคะในส่วนนี้ ครูเนี่ยทำหน้าที่ในการประสานแล้วก็ให้ความช่วยเหลือนะนักศึกษาสามารถเข้าไปได้เลยตั้งแต่ท่านอธิการก็เข้าได้นะคะแต่แต่งตัวให้เรียบร้อยหน่อยนะคณบดีเอ่ยผู้ช่วยคณบดีเอ่ยในโครงสร้างของเราเนี่ยก็จะมีว่าประกอบไปด้วยบัณฑิตศึกษานะคะแล้วก็อาจารย์ที่อยู่ในส่วนนี้คณาจารย์ประจำหลักสูตรของบัณฑิตเนี่ยนะคะก็จะมีตั้งแต่อาจารย์ประจำบัณฑิตศึกษาเนี่ยมีท่านอธิการเนี่ยคอยให้คำปรึกษาแล้วก็ให้ในแง่ของนโยบายนะคะว่า เราจะเรียนกันยังไงจะจัดการยังไงให้นักศึกษาเนี่ยจบโดยพลันนะคะ2 ปีครูเนี่ยไม่อยากให้จบ2 ปีนะเพราะว่า2 ปีนี่เป็นสกอ.กำหนดเราอยากให้จบก่อนได้1 ปี 6 เดือนนะคะในสมัย10 ปีก่อนก็จบอย่างนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็มีรองศาสตราจารย์ดร.สุภการสิริไพศาลเนี่ยนะคะเป็นผู้ช่วยท่านก็จะทำหน้าที่เพราะว่าในส่วนนี้เรื่องการปรับเปลี่ยนเรื่องการที่ว่านักศึกษาจะติดต่ออะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วก็ทางอาจารย์ดร.ทวิทย์นะคะเป็นคณบดีซึ่งเราพบไปแล้วทั้ง3ท่านพี่อ้อยนี่ก็พรำๆเข้ามานะ อาจารย์อัญมณีนะคะในส่วนของอาจารย์พิชาตินะคะอาจารย์บูนี่ก็เป็นกำลังสำคัญของเรานะคะแล้วก็ในส่วนของอาจารย์ น้องตุ้มอ่ะน้องนิพานะคะน้องนิพานี่ก็เต็มอกเต็มใจเข้ามาช่วยเหลืออาจารย์นะอาจารย์ก็อาวุโสกันแล้วน้องก็เด็กๆนะคะจะได้เข้ามาเรียนรู้ร่วมกันนะคะนี้ส่วนของอาจารย์ประจำหลักสูตรเนี่ยก็จะมีครูนะคะทำหน้าที่ในการประสานช่วยเหลือเป็นหลักการนะคะส่วนที่มีบุคคลสำคัญนะคะเดี๋ยวอยากจะให้ท่านเข้ามาด้วยในตอนที่จะพบปะนักศึกษาช่วงเนี้ยนะคะมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วนิดานะคะแล้วก็ทางอาจารย์ดร.สมพันธ์นะคะอาจารย์ดร.เดชรัตน์นะคะ อาจารย์ดร.
นิรัตน์นะคะท่านอยู่ที่นี่ด้วยนะคะแล้วก็อาจารย์ดร.วงศ์สถิตอาจารย์ดร.ไมตรีนะคะทั้งสองท่านล่างเนี่ยเป็นอาจารย์ประจำสำนักบัณฑิตศึกษานะคะหมายความว่าอาจารย์ที่อยู่5ท่านข้างบนเนี่ยเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรที่ทำเรื่องหลักเลยล่ะนักศึกษามีอะไรในเชิงของการที่จะควบคุมวิทยานิพนธ์หลักนะคะแต่อาจารย์ทั้งหมดเนี่ยก็จะช่วยกันดูแลพวกเราในเชิงของการเรียนรู้การเรียนการสอนนะคะเดี๋ยวครูจะขออนุญาตว่า พูดไปทีเดียวก่อนนะเดี๋ยวค่อยเชิญทางกรรมการแต่ละท่านเข้ามานะคะปรัชญาของหลักสูตรก็สอดคล้องกับปรัชญาของสถาบันเช่นเดียวกันนะคะว่ามหาบัณฑิตของเราเนี่ยจะต้องบูรณาการองค์ความรู้เพื่อยกระดับของการพัฒนาท้องถิ่นตะกี้นี้เราจะเป็นยอดแห่งการที่จะ ในการที่จะเรื่องสิทธิใช่ไหมคะเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหาความยากจนซึ่งมีมานมนานกาเลเลยนะคะสมัยบรรพบุรุษก็ยังไม่สามารถแก้ไขได้ประเทศไทยเราเดิมเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ใน จัดว่าเป็นกำลังพัฒนาตอนนี้ อยู่ในแต่ก่อนด้อยนะคะตอนนี้กำลังพัฒนาแต่เราต้องการที่จะขับเคลื่อนจากในเชิงของเศรษฐกิจปานกลางไปสู่ในเศรษฐกิจที่มีระดับสูงขึ้นนะคะแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะแล้วข้อสอบนะคะนักศึกษาจำได้ไหมว่าข้อสอบเนี่ยก็มีจุดหนึ่งที่ออกไปว่าปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยเราจะแก้ไขด้วยการศึกษานะคะถึงได้ยินดีนักหนาที่นักศึกษามาเรียนกับเราทั้งที่ตอนนี้นะโหยเข้ามาเยอะแยะเลยเรื่องอุดมศึกษากำลังจะไปนะคะนักศึกษาจะไม่มีเรียนแต่ที่เราเนี่ยยังพร้อมพรั่งกันอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งศิษย์เก่านะคะที่เรียนในระดับป.ตรีนะคะทีนี้ในเรื่องเกี่ยวกับการเรียนการสอนเนี่ยเราก็เรียนกันวันเสาร์อาทิตย์นะคะเพราะคิดว่าพวกเรามีการมีงานทำเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะว่างวันเสาร์อาทิตย์แหละนะคะโดยที่ว่าพบกันที่นี่2ครั้งนะคะนี่เป็นนโยบายของท่านอธิการนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราวันนี้จะต้องมาพบกันที่นี่แต่เผอิญว่ายังไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะส่งสัญญาณไปทันทีเลยว่าจะมาพบกันครั้งแรกที่นี่อีกเหมือนกันตอนไหนนะคะแล้วตอนช่วงของการจะสอบก็ต้องมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแต่ในระหว่างนี้ ครูคิดว่าฝากทางอาจารย์ที่จะสอนในช่วงเทอมแรกเนี่ย โดยเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์สอนออนไลน์นะคะแล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการสอนออนไลน์เนี่ยนักศึกษาจะต้องมีความรับผิดชอบในตัวตนของตัวเองนะคะเช่นกรณีที่อาจารย์พูดไปแล้วไม่เข้าใจอย่างไรนะคะหรือไม่รู้เรื่องเนี่ยนักศึกษาสามารถติดต่ออาจารย์ได้ด้วยเลยนะคะเดี๋ยวครูจะให้ใส่เอาไว้ในไลน์ไม่ว่าจะเป็นอีเมลมือถือแล้วครูก็เรียนกับทางอาจารย์ประจำหลักสูตรแล้วนะว่านักศึกษาของเรามีลักษณะเฉพาะบางอย่างคือหนึ่งก็เป็น คนผู้ใหญ่นะคะแล้วก็สองบางครั้งเนี่ยห่างหายจากการเรียนในระดับปริญญาตรีมาพอสมควรนะคะเพราะนั้นการอ่านการเขียนแม้แต่การตรวจข้อสอบที่ครูได้ตรวจไปเนี่ยที่พวกเราเข้าสู่กระบวนการเนี่ยนะคะครูก็เห็นว่ามีความคิดความอ่านนะแต่อาจจะสื่อออกมาอาจจะไม่ได้เปี้ยเปี้ยเปี้ยตรงตามวิชาการ แต่นักศึกษาอย่าลืมว่าเรื่องวิชาการกับเรื่องประสบการณ์ เรื่องต่างๆเนี่ยมันต้องเดินไปด้วยกันนะคะเราต้องเน้นคุณภาพ ไม่ใช่อยู่ๆเราจะให้อย่างเดียวไปนะคะเพราะนั้นในแง่ของ สิ่งที่จะเป็นหลักสูตร ขออนุญาตสไลด์ที่เป็นหลักสูตรนิดนึงได้ไหมคะว่า หลักสูตรเรามีโครงสร้างตอนนี้เราปรับนะคะมีโครงสร้างเป็น2แบบค่ะ คือเป็นแบบกวงเล็บ2นะคะพวกเราคงอาจจะเคยได้ยินบ้าง เพราะว่าเปิดมาแล้วกวงเล็บ2เนี่ย นะคะ กับ หลักสูตรแบบขอนะคะที่จริงมี3แบบนะ แต่ของเราเปิดแค่2แบบ เพราะว่าแบบแรกเป็นแบบกอเนี่ยวงเล็บ1อ่ะเราไม่เปิดด้วยว่าอันนั้นเรียนแบบระบบอังกฤษ ก็หมายถึงว่าไม่ต้องมีการเรียนการสอน coursework เลยทำวิทยานิพนธ์อย่างเดียวนะคะในส่วนนี้เราไม่ได้เปิดนะคะเราเห็นความจำเป็นว่าต้องมีการมาเรียนรู้ร่วมกัน เราก็เลยเปิดเป็นทำวิทยานิพนธ์กวงเล็บ2นะนักศึกษาแล้วก็แบบขอในโครงสร้างใหม่ มีคนที่มาลงทะเบียนแบบทั้งกอทั้งขอเลยนะคะกอก็10คนกอก็ประมาณหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นใน2หลักสูตรเนี่ยที่จริงแล้วนะคะในเชิงของโครงสร้าง เท่ากันจำนวนหน่วยกิต 36 หน่วยกิตนะคะแต่ว่าที่แตกต่างกันก็คือการทำวิทยานิพนธ์กับการศึกษาค้นคว้าอิสระนะคะ thesis กับ independent study นั่นเองนะคะในส่วนของ thesis เนี่ยเราให้ 12 หน่วยกิตนะคะส่วนการค้นคว้าอิสระเนี่ยตามสไลด์เห็นไหมคะ เพียง 6 หน่วยกิตอ้าวหายไปอีก 6 หน่วยกิตอยู่ตรงไหน อีก 6 หน่วยกิตก็ต้องไปเรียนนะคะโดยที่ว่าคนที่ลงแผนขอเนี่ยจะต้องไปเรียนวิชาเลือกอีก 2 วิชาก็คือ 6 หน่วยกิต เพราะนั้นเท่ากัน 36 หน่วยกิต ทีนี้ความแตกต่างระหว่างการศึกษาค้นคว้าอิสระกับในส่วนของวิทยานิพนธ์เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะคะเดี๋ยวจะฝากทางอาจารย์นิรัตน์ช่วยพูด ครูพูดคร่าวๆว่าในส่วนของวิทยานิพนธ์เนี่ยเราเน้นทฤษฎีมากนะคะแล้วเราให้ความลุ่มลึกเป็นบางสิ่งบางอย่าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับทางอาจารย์ที่ปรึกษาที่จะไกด์ไปอย่างไรบ้างนะคะขอดูนิดนึงค่ะ อันนี้นะคะเป็นเทอมแรกนะคะ เทอมแรกเนี่ยเราเรียน4รายวิชาค่ะ นะคะเป็นรายวิชาที่เป็นวิชาพื้นฐานนะคะซึ่งเดิมสมัยก่อนก็เรียนภาษาอังกฤษนะคะแต่เราเห็นว่าโอ้โหยุคนี้ กำลังฮิตมาแรงเรื่อง IT นะคะก็ฝากทางท่านผู้ช่วยอธิการกับท่าน อาจารย์ตีนะคะอาจารย์สุรศักดิ์เนี่ยมาช่วยดูว่าจะเรียนรู้ในเชิงของ IT กันอย่างไรนะคะอันนี้เป็นวิชาพื้นฐานค่ะแล้วก็มีอีก3รายวิชานะซึ่งเป็นวิชาเฉพาะ LA ทั้งนั้นนะคะเพราะนั้น LA ทั้งหมดเนี่ย1 2 3อะไรอย่างเงี้ยเป็นรหัส LA นะคะอีกอันหนึ่งก็เป็น5ค่ะนักศึกษาสังเกตดูว่าถ้าเป็นวิชาในส่วนของที่เราจะต้องให้เรียนเนี่ย ก็คือ5แต่วิชา ที่เป็นวิชาพื้นฐานเนี่ยเราให้เป็น6นะคะแล้วส่วนอื่นๆเนี่ยในเทอมที่2หรืออะไรก็ค่อยว่ากันว่าโยกภาษาอังกฤษไปเทอมที่2นะคะทั้ง2อันมีความสำคัญนะพวกเราไม่ว่าจะเป็น IT ก็ดีไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษก็ดีนะคะที่จริงในระดับปริญญาโทเนี่ยเราน่าจะ require มากกว่าภาษาอังกฤษด้วยซ้ำ 1พูดภาษา ไทยของเราได้ใช่ไหมคะในเชิงของหลักภาษาไทย2พูดภาษาอังกฤษได้3พูดภาษาอื่นได้อีกอันหนึ่งด้วยนะคะยุคนี้ก็คงไม่พ้นหรอกนะเกาหลีซะอย่างหนึ่งจีนซะนั่นนะคะอะไรเนี่ยถ้าเป็นพูดได้หนีห่าวได้เนี่ยนะโอ้โหเธอเขารับไปเลยนะคะในแผนขอเช่นเดียวกันนะคะต่างกันโดยเฉพาะในเทอมแรกเนี่ยเรียนเหมือนกันเลยนะคะส่วนเทอมอื่นๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะทีนี้ขออนุญาตมาตรงจุดที่ว่า ขอเลื่อนไปเลยค่ะแผนกแผนขอเหมือนกันเลยนะคะยกเว้นในเชิงของยุคตอนหลังๆว่ามีการ จะต้องแยกย้ายว่าเรียนวิชาเฉพาะอย่างไงอะไรต่ออะไรเพิ่มเติมแล้วส่วนนี้ไปลงหัวข้อวินิพนธ์อย่างไรบ้างนะคะอันนั้นต่างกันค่ะนะคะทีนี้กลุ่มเรียนแล้วก็ ในแง่ของว่าเพราะว่านักศึกษาเรามีทั่วประเทศอะนะคะ ใต้กลางตะวันออกเฉียงเหนืออีสานอะไรอย่างเงี้ยมีครบเลยนะคะโดยมีที่สถาบันนี้เป็นศูนย์กลางนะคะ แล้วนักศึกษาบางท่านก็เรียนจบของเราในส่วนของปริญญาตรีที่เรานะคะอาจจะคิดว่าตรงส่วนที่เป็นศูนย์นะคะสรช.เนี่ย เป็นที่ พักพิงมากมายเมื่อเช้าท่านอธิการได้พูดเชิงนโยบายแล้วนะคะแล้วครูก็ได้เรียนปรึกษากับท่านแล้วว่า ของป.โทเนี่ยแตกต่างนะนักศึกษา เราจะให้นักศึกษาเนี่ยพึ่งพิงตนเองนะคะนักศึกษาจะต้อง self directed เลยนะชี้นำตนเองนะคะว่าอย่างเงี้ยรับผิดชอบอย่างไงอย่างเงี้ยไม่รู้เรื่องนี้จะติดต่อใครจะทำอย่างไงจะเรียนรู้ได้อย่างไร Google ไงฮะ Google ค่ะ หลวงพ่อกูนะคะ รีบเข้าไปเลยค่ะ ว่าทำอย่างไรอย่างไร อย่างเช่น Google Meet เนี่ย เราใช้อันนี้นักศึกษาต้องเข้าไปเรียนรู้เลย ว่าจะใช้ Google Meet อย่างไรบ้างนะคะ แต่ถ้านักศึกษาไม่รู้อะไร เรามีให้คำปรึกษานะคะ เราเป็นที่พักพิงนะคะ ว่าอย่างไรอย่างไร ในส่วนของท้อง พื้นที่เนี่ยนะคะ ไม่เหมือนเดิมนะนักศึกษาไม่ต้องไปพึ่งอาจารย์ที่เป็นแต่ละพื้นที่มากนัก แต่ตอนนี้ถ้ามีปัญหาอะไรก็อาจจะไปบ้างนะคะ ในเชิงของภาคใต้ก็ไปหาอาจารย์ไมตรีนะคะ พอภาคทาง โคราช ก็ไปหาอาจารย์วงสถิตนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเข้ามาหวัดดีหวัดดีนะ เดี๋ยวให้ครูพูดก่อนนะ ครูนำก่อนนะ แล้วก็ส่วนของ ที่ขอนแก่นก็หรือสารคามนะคะ หรือมีสกลบ้างอ่ะครูเห็นนะคะ ก็หาทางอาจารย์สมพันธ์นะคะ ส่วนที่เชียงใหม่เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะคะ ก็ปรึกษากับทางส่วนกลางได้ ครูก็ช่วยอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆในการบริหารจัดการเนี่ยไม่ว่าเป็นเรื่อง IT เรามีแผนก เดี๋ยวนักศึกษาจะได้พบนะคะ ว่าจะใช้อย่างไง เรื่องทะเบียน เรื่องคับข้องใจสตงสตังอะไรเงี้ย เดี๋ยวมีนะคะว่าทางอาจารย์เขาก็จะให้คำปรึกษาในต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอสไลด์แนะนำอาจารย์